และอีกตัวหนึ่งครับที่โดดเด่นมาก ๆ นะครับ ให้ดูตัวจริงเลยนั่นก็คือ Xiaomi Pad 6S Pro ครับโอ้ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาดใหญ่ของ Xiaomi เลยนะครับ หน้าจอ 12.4 นิ้วนะครับ แล้วจอก็ดีมาก ๆ เลยนะจอความละเอียด 3K เลยนะครับ เป็นจอ 144 เฮิรตซ์นะฮะ สเปคก็โหดมาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมกับ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ ซึ่งถือว่าแรงมาก ๆ แล้วสามารถทำฟังก์ชันร่วมกันกับ Xiaomi 14 14 Ultra ได้นะครับ เช่นเป็น Director Mode นะฮะ ส่งสัญญาณภาพแบบ Wireless มามอนิเตอร์ที่นี่นะครับอุ้ยทำ Master Cinema ทำซอฟต์แวร์ตัดต่อหรือว่าเกรดสีบนนี้ทำได้หมดเลยนะครับ เป็นแท็บเล็ตสเปคแรงอีกตัวหนึ่งเลย ตัวนี้อยากให้เข้าเมืองไทยนะฮะ ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจ เป็นคู่แข่งของพวกแบบ iPad Pro ได้สบาย ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ชาร์จ 120 วัตต์ แล้วมีลำโพงถึง 6 ตัวเลยนะครับ เรียกว่าโชว์เหนือเลย สุดยอดมาก ๆ ครับสำหรับ Xiaomi Pad 6S Pro ครับ
ล้ำหน้าโชว์